มัน
มันเหรอ
มัน
มันแมงนะที่กว่า
เอ๊ะเอ๊ะกัด
อืมดึง
ไว้เลยเอาไปปลูกลาวไว้กิน
อืม
เบิ่งแม่สิขุดให้นี่
จีเดเบล
จะกันได้แล้ว
จีเดจีเดหัวเบิ่งนู้ฮะ
ให้ตุ๊แต่เบิ่งแน่ จับให้ตุ๊แต่แน่ หัวได้น้อยนึงแบบละ
อืม
มามา
เนื้อกกมะขามก้อยได้เบ้เอ้ย นี่นี่แบ้นี่เอ้ย
แทงไปเสีย
นี่ไว้เห็ดหัวกันแล้วว่ากระปุก
กล้วย
ไว้ให้แบ่ให้
อืมถ้าบ่เคยเห็ดหัวแล้ว
ตาไปมา
แบ่ให้กิน
ก็แล้ว เห็ดแบ้แบ้แบ้แล้ว
กับนั่นเอง
กินมาขามเนาะ
อืม มามกบุ
ได้ไหม
มกเมื่อนึ่งกิน
อันนั้นมีรถมั้ย
จักสิได้ละ สิได้
อืมเบิ่งก็เสียบมือกัน
อันนี้
อืม
โอ้
นี่
เห็นบ่แม่ เห็น
มีเสียมพุด
แม่มือเนี่ย กินกัน ที่เห็น
เห็นติ่งมันเห็นติ่งมันมันก็ได้
เจ็บ
ไม่ใหญ่นะกันปลูกละทาง
อย่าไปฟันเธอที่ มันก็ถือขาอะไรนี่
เฮ็ดได้เฮ็ดได้ตายทั้งพ่อทั้งแม่ก็ได้
นี่
ตายทั้งลูกเธอได้
เออ
ตา
เออ
ตาบอกเออ
อืม
ไป
ตายได้ไง
ไปเรียกกัน
ตายแล้ว ตายก็เชื่อได้
สู้กับเรามือขวดก็ไม่ได้เด็กน้อย เออ
โบเป็นเหือบโบ
ฮักกันเด้ซะ เออเปียก เออเออเออหมดกัด
เย้
อ่าหักซ้ำ
มันมัน
เอา
หัว
ควัดก้อนเลย อืม
โยติ่งมันติ่ง
เรื่องแก้ว มันเจ็บก็ เออ
ติ่งมันมาแขกเห็น มันติ่งเซ็ก มันแขกมัน
ก็ได้ ก็ได้
น่าจะเสียมมาคุดมาอื่น ที่นี่ไปคุด
เหยียบเข้ากันเลยดิเด้อ
ช่วย ช่วย ช่วย
เข้านี่มันทำไปกู้เข้ามือ
ช่วย
มึงจะเหยียบเข้าแม่เด้อนี่ตา เรียกข้าวเจ้ากันเลยที่คือจะตู้เมือง เอาเมื่อสิ่งกินได้หลายข้าว เดี๋ยวเราได้ ข้าวเจ้าใช่แต่ข้าวเจ้าแต่ได้กินอยู่
อืม หัวบ่ใหญ่นะหัวน้อย มาเบิ่ง ขุดอะไร ขุดลงเนี่ยเอาเสียมเอาเอาผ้าขุดของเบิ่ง เอา อ่าลุดละ โอ้มันเป็นหัว มันมีติ่งไว้ อืม อืม
เบิ่งเบิ่ง แล้วก็เออโอ้
มีกลิ่นแล้วพอกลิ่นนะย่าไปยักไปขอเขา โอ้หักเบิด
ว่านี่ก็เข้าไปเฮียนตรง
นี่ไป
บางแล้วเราไปจะทัด เอากระจื้อ
เออ
ให้ค่อยแน่
ขุดมันได้ทุกคนเด้อ เด็กน้อยกับแม่ตู้ขุดมัน
เอาออกนี่
มามกสุหลานกิน
เดี๋ยวเฮ็ดไอ้ ออกนี่จริง ชักเอาขี้ดินใส่เสื้อไอ้เดี๋ยวเตะเดียวนี่แหละ บอกตา เราขี้ดินใส่ไอ้แดง มันจะช่วยเทวดาอยู่จากมือแต่แต่ ตานได้มาซอย
ได้หลายบ่
ได้มาซอยช่วยกันเด้อ
ไอ้ตา จิได้ ได้หลายๆเนี่ย
ปั่นเข้าช่อยช่วย
โอ้ได้หลายเนาะ อื
หัวเดี๋ยวได้ได้อันนี้
มก็กินได้เด้อไอ้ตาเด้อ
นี่พอแค่นี้
กินน้ำเด้อตาเด้อ กินน้ำเด้อ โอเค
กินน้ำบ่ กินน้ำบ่ตะ
นี่พอแค่นี้
กินน้ำบ่ต้งหรอกนะ ต้งต้งหรอก